สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าหยุดค่ะเสียงปรบมืออย่าหยุดค่ะ
สวัสดีครับ
กรี๊ดได้เรื่อยๆค่ะได้เรื่อยๆค่ะ
โห
วู้ฮู้ค่ะอะไรคะอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้น็อตหลุดเลยอ่ะ
ซึ่งหลุดมาจากจอด้านหลังเราไม่ใช่
ฮะ
เอส เอฟโล
โอเคครับ
อาจจะหลุดมาจากไมค์เมยต่างๆโอเคอันดับแรกนะคะ
สวัสดีครับ
ให้ให้ทั้งทั้งทั้งห้าท่านละกันทักทายผู้ชมในโรงภาพยนตร์นี้แล้วก็แนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบว่าใครแต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างได้ไหมคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดี
อ่ะ
ครับ
เป็นกันเองสุดๆ
ครับผมผมเต๋อฉันทวิชช์นะครับรับบทเป็นนักรบครับ
เย้นักรบนามสกุลอะไรนะคะ
อ่าประประสิทธิโชค
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ปะใช่เออใช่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 
ใช่ใช่ใช่โอเคท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับต้าห์อู๋พิทยานะครับรับบทเป็นน้ำมนต์ครับ
น้ำมนต์ค่ะ
ถามนามสกุลไหมฮะ
นามสกุลอะไรฮะ
ประดิษฐ์มนูญธรรมครับ
นามสกุลอะไรคะ
ไม่ใช่นะมันถนนเส้นนู้น
อย่าเรียบด่วนวิ่งมาเส้นนั้นวันนี้
หุย เริ่มมาก็ตลกเลยเหรอเราตลกได้เลยเหรอ
ไอ้นี่ตลกด้วยเหรอครับจริง
ตลกแล้วแค่เธอเล่นเราก็ตลกแล้วบ้าจริงขอโทษค่ะเชิญค่ะพี่เสือ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ค่ะแนะนำตัวค่ะทักทายค่ะ
สวัสดีครับเสือพิชยาค่ะเป็นผู้กำกับศิลป์สี่ครับ
นี่ผู้กำกับของเราพี่เสือนะคะ
ไม่มีนามสกุลครับเขาเล่นประดิษฐ์มนุษย์ธรรมของผมไปแล้วไปแล้ว
เขาเล่นไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมันไม่คมเนาะโอเค
ประเสริฐมนุกิจครับขอบคุณครับ
อ่าโอเค
อ้าว
อ่ะ
นุ่นนุ่นให้ให้อะไรไหมคะไม่อ่ะโอเคตั้งหนึ่งลูก
ค่ะต้าเหนิงค่ะรับบทเป็นลาลิตาค่ะ
อ่า
นี่ผีสาว
นามสกุลอะไรอ่ะ
พบสุขนิรันดร์
เออ
เฮ้ย แล้วฟังไว้ดีๆนะคะมันอาจจะเป็นคำถามมันอาจจะแจกรางวัลก็ได้โอเคผีสาวแสนสวยของเราต้าเหนิงค่ะมาคนสุดท้าย
ได้ค่ะ
สวัสดีครับอาไทยครับ รับบทเป็นเสือโคร่งครับผมนามสกุลพบสุขนิรันดร์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันนามสกุลเดียวกับผีได้ไงล่ะ
เอ๊ะนามสกุลคุ้นคุ้น นามสกุลเดียวกัน
เป็นญาติเขาแต่ในเรื่องไม่ได้เฉลย
เฮ้ย
ครับเฉลยภาคสอง
เฮ้ย
ครับผมครับ
ผู้กำกับยังไม่ทันรู้เลยนะคะอ่ะทักทายกันไปแล้วเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพวกนี้ตัวจริงอ่ะ
อ้าว
มีคนช่วยทำมาหากินแล้ว
เดี๋ยว
ตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริง
รหัสมา
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าสุขอุราเมื่อแล้วตัวจริงไหมเนี่ยเราอะ
ตัวจริงปะเนี่ย
รหัสมา
ลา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 
เนี่ย
ลา
เราไปเปิดช่องให้เขาโปรโมทไงฝากด้วยครับ
ลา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 จ้าฝากด้วยนะจะห้าแสนวิวแล้วแต่ว่าฝากหนังด้วยนะครับ
เออ เออใช่ใช่ถูกอยู่ถูกอยู่ค่ะ
เออ
ใช่ใช่
ตัวจริงปะคะตัวจริงหรือเปล่าคะ
ตัวจริงครับ
รหัสมาค่ะ
ได้เลยครับแป๊บนึงเอาไปเลย
อ๋อไม่ใช่อันนั้นคิว
ซ้อม
อาร์ code อันนั้นคนละรหัสคนละรหัสอ๋อ
อ๋อ
เอ้ยแล้วใช้สองใบด้วย
เราใช้สองไมค์ด้วย
แล้วเขาถือชินแล้วภาพหน้าจอเป็นชินจังเลยน่ารักมาก
อ้าวทำไมน่ารัก
ทำไมน่ารักอ่อง
น่ารัก
น่ารักมากเลย
อุ้ยกูไม่เชื่อด้วยโชว์ให้ดูเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ต้าเหนิงด้วย
น่ารัก รหัสมา
เราพิสูจน์สิเราเป็นลลิตาตัวจริงหรือเปล่า
เออ
ที่นี่มันเป็นของหนูหนูจะอยู่ที่นี่
อ่ะไปพวกเราไปเลิกเขาจะอยู่ที่ไปเราไป
เออ
ไอ้ไปหมดเลยเหรอ
กลับ อ๋อไม่ไปไม่ไปไปอยู่อยู่อยู่โอเคอยู่เป็นเพื่อน
แล้วแล้วน่ารักนะของหนู
ของหนูของหนูน่ารักอ่ะอาไทยคาดหวังนะคาดหวังนะ
<laughs>
เออเออ
เฮ้ยของเขา
อ๋อตัวจริงตัวจริงตัวจริง
อันนี้ของเขา
ซ้อมรอไว้
อ๋อโอเคอ่ะแล้วของเรารหัสคือ
ตัวจริง
ลาลา
ของเขาของเขา
ก็ผมชอบอ๋อโอ
ไม่ต้องเพลงเดียวกันได้
จะว่าก็
เคผม
เพลงเดียวกัน
ว่า
ชอบผมชอบ
ได้
คนนี้เขาร้องมาก่อนศิลปินตัวจริงอีกฮะ
อีก
ใช่ครับผมร้องก่อนนะ
จริงเหรอ
ครับผม
อ่านไหนอีกสักทีหนึ่งของซ้ำ
ลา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 
อย่าหยุดไปอีกไปอีกอ๋อ
เออ
ฮุลาฮุลา
แปลกๆละเพลงแปลกๆละ เออนะคะ
น่ารักเว้ย
เอา
อ้าว
ไปชมข้างหลังก็ได้
ลืมแล้วอะลืมสคริปต์ไปเลยอะมันไหลไปไกลมากแล้วตอนเนี้ยโอเคทดสอบไปแล้วใครเป็นตัวจริงทีนี้เราอยากรู้บ้างว่าผู้ชมที่อยู่ในนี้มีใครกล้าลุกขึ้นมาเป็นตัวจริงมั่งเออ
เออ ได้เงินแสนหนึ่ง
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ได้เงินแสนหนึ่งลุกพึบเลยทีนี้
อ่าได้เป็นได้เป็น gift set ก็พอ
เอามี ได้ของขวัญเหรอฮะ
gift set ใช่ใช่เรามีเซ็ตของที่ระลึกแจกให้ถ้าใครกล้าลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นตัวจริงแล้วพิสูจน์รหัสกันสักหน่อยเพลงอะไรก็ได้คุณผู้ชม
แล้วผมผมบอกว่า gift set เนี้ย ของดีมากผมยังไม่มีเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นของดีอะ
จริง อ่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นของดีถ้ายังไม่มี
มันหายากไง
อ้าวแล้วเขามาขัดผมทำไมเนี่ยคนนี้
ขอ
แอบเห็นแล้วไงแอบเห็นแล้ว
ขอโทษค่ะ มันเป็นของดีจริงๆเป็นของดีจริงๆ
พวก
ดีมากดีมาก
gift set มันดี gift set มันดีดี
ดีดีดีพี่ยังอยากได้เลย
เรามีทั้งหมดสี่รางวัลนะคะเดี๋ยวให้นักแสดงช่วยกันจับตาดูว่าใครกล้ากล้าลุกขึ้นมาก่อนมีไหมคะหนึ่งสองสาม
โอเค
อ่ะเชิญเลยค่ะ
นี่นี่นี่
อ่าอัน
เชิญเลยค่ะ
นี่ปะเนี่ย
นี้หนึ่ง
คนนั้นน่ะน้องคนนั้นน่ะเนี่ย
ใครก่อนอ่ะอ่ะ คนไหนก่อนคนไหนก่อนอ่ะอ่ะคิวต่อ
อุ้ยเหรอข้างหลัง
เนี่ย
ไปนะขออนุญาตนะคะชื่ออะไรคะคุณพี่
ครับ
พี่ยิ้มพี่ยิ้มตัวจริงหรือเปล่าคะ
ยิ้ม
เอาไม้ไหมครับไม้ไม้ อ๋อไม่ต้องอายครับ คนเราต้องสู้ความอายตัวเองครับ ฮะอ่ะนี่ครับอาย อ๋อ อ๋อ digital foot long footprint สิ foot long อะไรล่ะ
เขาหิวเปล่า
อ๋อครับ
ได้ได้อ่ะโปรเจกต์เสียงมาก็ได้ค่ะโปรเจกต์เสียงมาก็ได้มา
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับอ่ะมา
หนึ่งสองสามโค้ดมา
เอ้ยตัวจริง แถม gift set พร้อมเงินรางวัลด้วยนะ
เขาร้องแค่สามคำเองนะ
สามคำเองนะ
สามคำเองนะ
กัน อุ้ยไม่เชื่อขอฟังอีกหนึ่งรอบครับหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ตัวปลอมแล้วแหละ
ตัวจริงตัวจริง
อ่ะตัวจริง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 
เมื่อกี้ยังบอกตัวจริงอยู่เลย
เออ
ตัวจริงตัวจริง
ต้องมีดนตรีด้วยสิ
เดี๋ยวรับให้ไหมคะให้ไหมคะให้ทุกคนตัดสินให้
ให
ให้ครับ
ตัว้จริงนะคะตัวจริงอ่ะทุกคนเอามือจับที่ติ่งหูขอบคุณนะคะพี่เอ็มเดี๋ยวให้ทีมงานเอา
ครับ
gift set ไปให้เลยนะคะนี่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 ถึงมือเลย
โอ้นี่
น่ารัก
อ่ะ
ของดีเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ยน่ารัก
ให้ให้ต้าเหนิงช่วยพี่นับดีกว่าอาไทยก็ได้ลูกช่วยพี่นับหน่อยเอามือจับ
ฮะ
ครับผม
ที่ติ่งหูใครอยากลุกขึ้นมาเป็นตัวจริงอีกมาค่ะ
อันนะฮะ เอามือจับติ่งหูไว้นะครับผมผมจะนับหนึ่งถึงเช้านะฮะ
นานนานนานไปนิดนึงค่ะ
เฮ้ยมันนานไป
ครับผม
ไม่ไป
ผมจะนับถอยหลังนะครับผม หนึ่ง นี่อันนี้ถอยหลังนับ สาม สอง หนึ่ง
พี่เสือพี่เสือว่าใคร
ใครมองทันบ้าง
พี่พี่ต้าอู่ว่าใคร
ผม ผมเห็นพี่คนนี้ยืนก่อนเลย
ใช่พี่เสื้อฟ้า
โอเค
ใช่
เชิญครับเชิญครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลายท่านยกเหนียมอายนะคะหลายท่านยกแค่นี้มันไม่ได้มันต้องแบบ ขึ้นมาเลยนะคะ
เยอะไป
เยอะไปเหรอขอโทษค่ะยกทั้งตัวนะคะ
ยกทั้งตัว
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะคะคุณพี่
ชื่อบีบีค่ะ
พี่บี
ค่ะ
บีบอยใช่ไหมคะโอเคตัวจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ตัวจริงค่ะแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ
ให้ต้าอู่ถามดีกว่า เฮ้ย
อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆ
มีเต้นด้วย
ลาลาลา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อขอท่อนนั้นมีเลียได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ นันมีเดียได้ไหมคะ
อ้าวตัวปลอมนะ
ตัวปลอมนะถ้าไม่ได้พี่พี่พี่เต๋อพี่เต๋อไกด์ไกด์เนื้อไกด์เนื้อหน่อย
อ๋อ โอ้
ของผมยังล่อไปหลายเทคเลยอันนั้นนะ ได้ไหมฮะได้ไหมฮะพอได้ไหมนิดนิดหน่อย
หนึ่งประโยคไหมหนึ่ง
พี่ไม่ใช่คนที่แรงไปเรื่อยนี่
อ่าประโยคเดียวอ่าประโยคเดียว
พี่ไม่ใช่คนแรงจริงนึง
อ่าจุดได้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 
ได้ ได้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 ยากมันยากมันยากได้ได้ได้ครับ
ได้
ได้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเดี๋ยวพี่
อ่าพี่บีครับอ่าของรางวัลนะครับ
นับให้หนึ่งนับต่อไป
เป็นสมุดเนื้อเพลงแฟนจ๋านะครับ
ทั้งหมด
ไปคัดมาสามสิบจบ
ค่ะขอบคุณนะคะมา อ่ะหมวยนับไหมลูก
ครับ
แล้วให้พี่ต้าอู่ช่วยกันดูไหมลูกมา
โอเคค่ะทุกคนพร้อมไหมคะ เฮ้ยเราต้องนับหนึ่งสองสามหรือสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามอะไรก็ได้ใช่ไหมคะโอเคโอเค
นับนับหนึ่งหนึ่งสองลันลันก็ได้นะ
โอเคค่ะ
เออ
ฮะหนึ่งสองสามด้วยเหรอ
งงปะหนึ่งหนึ่งสองลันลันไง
โอเค ทุกคนพร้อมไหมคะ หนึ่งสองสาม
ใครครับ
มีปะพี่คนนี้
คนไหนคะ
เร็วมาก
น้องคนนี้เหรอครับ
คนไหนคะต้าอู่คนไหน
คนไหนคนไหนข้างหน้าเขาบอกข้างหน้า
คนนี้เหรอ
คนไหน
มหาลัย
เฮ้ย
ไหนฮะ
คนไหนคะ
ถูกปะ พี่หนูสายตาสั้นซะด้วยพี่ยกใหม่ได้ไหมคะขอดูจังหวะหน่อย
คนไหนฮะ
พี่ยกมา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอ้า อ่ะอ่ะโอเค
เชิญเลยค่ะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ
หม่ามีจ๋าค่ะ
มามิจ๋า มามิจ๋าตัวจริงหรือเปล่าอ่ะให้ต้าอู่ให้ต้าอู่ถามไหม
จ๋า
อยู่นี่แล้วนะ
ไปแล้ว
เยอะมาก
อัตตาลาลา
เอาเลยนะ เดี๋ยวนี้มีตอบเลยนะทักไปแล้วมีตอบเลยนะ
อ่ะ โอ้โห
ทักเรามันฉันนะพอ
ตัวจริงไหมเนี่ย ตัวจริง
ตัวจริง
ตัวจริ
ตัวจริ
ง
ง รับ gift set ไปเลยนะคะมาอีกสัก
ผมผมอยากผมอยากเป็นคนไอ้นี่บ้างอะ
อยากเป็นคนเล่น
ถ้าถ้าผมพูดคำว่ารันให้ยกมือโอเคไหมฮะ
นี่มาแล้วต้าอู่มาแล้ว
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง
อ๋อ
test ก่อน test รัน นั่นคนนี้ได้ไปแล้วนะเมื่อกี้คือถือว่าเร็วมาก
ครับ
วันนี้ผมมาผมมารอบที่แบบว่ารอบมาเยี่ยมชม
ครับเยี่ยมชมเลย
เยี่ยมชมหนัง
ไม่เยี่ยม
พบกับผู้ชมภาพยนตร์ในหนังที่มีชื่อว่า สี่ศูนย์สี่ สุขีนี่นี้เอง
นี่นี่
ยัง
พอถ้าพูดปุ๊บก็ต้องยกมืออย่างนี้นี่เอง
เออแล้วคือผมชอบมากเลยชอบฉากที่แบบว่าทุกคนน่ะได้วิ่งกันไปแล้วคือทุกคนแบบเฮ้ยสนุกมากเพราะมันได้ได้วิ่งแบบฉับพลัน
ครับ อ่า
เออแต่บอกได้เลยว่าทีเนี้ยพอวันนี้มันเป็นวันจันทร์ใช่ไหมแล้วรันเฮ้ย
เฮ้ย
เร็วมากโอ้โห
โหนี่เร็วมากเร็วมาก เร็วมาก
อันนี้ไหวพริบ ไหวพริบ
ยังไม่เอาอีกเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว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 
เพื่อเป็นการพิสูจน์ค่ะ
ตัวจริงมะเนี่ย
ตอบก่อนตัวจริง
ตัว
ตัวจริงค่ะ
รหัสมา
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
สนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วเริ่ม
เออไม่มีแล้วไม่มีใครเบรกด้วยนะ
เขาเริ่มสนุกแล้ว
จีเบน
ขอ
จีเบนมาเองขอเสียงปรบมือจีเบนมาเองนะคะชื่ออะไรนะคะ
ขอเสียงตบมือให้จีเพนด้วยฮะ ชื่ออะไรครับ
ไอค่ะ
ไอ
ชื่อน้องไอนะคะขอบคุณแดนจีเบนในที่นี้ด้วยนะคะ
มากค่ะ
ครบจีอ๋อเขาชื่อไอนะคะขอบคุณอ่าครบหรือยังคะสี่รางวัลครบแล้วสี่รางวัลขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
อุ๊ยอดเล่นเลยอ่ะ
อยากเล่นหรอ
อยากเล่นด้วยเหรอ
ฮักปีดูสกรรมบลวงบลองฮักเจ้าพลวันอ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
เล่นหน่อยไหม
อะไรนะครับ ข้างหลังได้ยินเสียงชัดป่ะครับ
ได้ยินไหมคะ
อ่ะโอ้ยเขาไม่ต้องใช้ไมค์เลย
โอเคขอบคุณนะคะเพราะว่า ไม่ต้องใช้ไมค์เพราะว่าเกมต่อไปเป็นเกมถามตอบด้วย
เอาแล้ว
ครับผม
เอาแล้วกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมง่ายๆกติกาแสนง่ายถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บนะคะเราแจก เสื้อไปเลย
Square root สามร้อยยี่สิบหก
ใช่ยากไปนิดนึงเนาะอันนี้ไม่ใช่คลาสเคมีออูเนาะ
โอเคฮะ
อุ้ยเด็กเกิดทันหรือเปล่าอะเคมีออูอะ
เอางี้เด็กเกิดทันหรือเปล่าข้างตรงนี้มีเด็กหรือเปล่า
แรงมาก แรงมากขอโทษ
อ๋อย้อนเล่นครับย้อนเล่น
แรงมาก
อ๋อมีอยู่มีน้องเยอะเยอะเด็กเยอะ
มีมีมีหลายวัยภาพยนตร์เราเหมาะคนทุกเพศทุกวัย
ถูกไหมถูกไหมโอเค
ครับผมถูกต้องเอาล่ะเอาเลยไหมเราถามเลยไหมสามคำถามแรกกติกาแสนง่ายเหมือนเดิมนะคะยกมือขึ้นตอบเดี๋ยวให้ทีมนักแสดงและผู้กำกับช่วยกันดูว่าใครยกไวสุดนะคะคำถามอาจจะไม่ถึงสมการแบบเมื่อกี้นะคะง่ายกว่านั้นนะคะพร้อมไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราให้คำถามก่อนแล้วให้ยกมือหรือให้ยกมือก่อนแล้วเออต้องต้องให้คำโอ้ตายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ผู้คุมกฎกติกา
ขอบคุณค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะถามว่านักรบที่รับบทโดยคุณเต๋อฉันทวิชช์นะคะมีนามสกุลว่าอะไรค่ะ เอามือไว้ที่ติ่งหูค่ะแล้วเดี๋ยวให้ใครดี อาไทยไหมใช้คำว่ารันเหมือนเมื่อกี้ก็ได้
ให้ผมเป็นคนดูใช่ไหมแต่ผมเฉลยไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ให้เธอเป็นคนพูดคำว่า อ๋อได้ได้ได้ให้เป็นคนนับเป็นคนนับเป็นคนหาผู้โชคดีช่วยกันกับต้าเหนิงมาลาลิตาช่วยพี่หน่อยจับติ่งหูไว้ค่ะ
ครับผม หนึ่ง สอง สามยก ฮะ ไม่จังหวะสามผมก้มหน้าไง
ดู อ๋อโอเค
ผมหนึ่งสองสามผมก้มหน้าผมไม่เห็น
เอาใหม่ค่ะมือที่ติ่งหูใหม่ค่ะต้าอู่ช่วยพี่ดูหน่อยลูก
โอ้ย
พร้อมนะครับ
นับแบบนี้มันยากซะเหลือเกิน
หนึ่ง สอง สามยกมือ
ผมเร็วสุดนะ
จริงๆพี่ก็ว่า
พี่ตู่ตาไว
ถ้าผมพูดว่าสามทุกคนยกมือนะฮะเอามือลงนะ
เอาอ๋อนึกว่าได้นะ
มันดูยากเกินไปอันนี้มันดูแบบทุกคนไม่ทัน คือผมต้องบอกเลยว่าแก๊งพวกเราสี่คนเนี่ยสนุกมาก
ครับผม
วันนั้นก่อนที่จะเข้าโรงแรมสุขีนิรันดร์เนี่ย มันมีสองแยกแต่ตรงเลี้ยวขวาจากสองแยกไปเนี่ยมันเจอสี่แยก
อ่า
และทีเนี้ยนาโชคไม่อยู่ก็เลยเหลือพวกเราหนึ่งสองเอ๊ะแต่ไม่ถึง บางคนบอกเฮ้ยถึงหรือเปล่าแต่สามคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ เอ้ย
มีคนเร็วมีคนเร็วสุด
อาไทยเห็นแล้วอาไทยเห็นแล้วคนไหนลูก
เนี่ยพี่ที่อยู่ริมสุดเนี่ยพี่
ใช่
ริม
ใช่
ใช่ผมเห็นคน
สุดอ่ะ
ใช่ใช่
นี้เร็วสุดผมเห็นคนนี้เร็วสุด
กระโดดขึ้นมาเลยค่ะกระโดดขึ้นมาเลยค่ะ กระโดดขึ้นมาเลยค่ะ
อันนี้เร็วสุดจริงๆไม่ได้โกหกไม่เชื่อเถียงกันได้เองเลย
อ่าเร็วจริง นักรบนักรบนะคะที่
ใช่
นะ
รับบทโดยพี่เต๋อมีนามสกุลว่า
ประสิทธิโชคค่ะ
เนถูกต้องไหมคะพี่เต๋อ
ถูกต้องครับ
รับไปเลยนะครับ
ตอบประเสริฐมาดูกิฟนี่ฮาเลย
เสื้อเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดมาคำถามที่สองค่ะคำถามต่อไป
เรียบร้อยเสื้อยืดจริง
เสื้อยืดแบบนี้เลยแบบที่นักแสดงใส่กันอยู่เลย ได้เลยค่ะมาลอตเตอรี่ที่แก๊งหนีผีถูกรางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรเป็นงวดวันที่เท่าไหร่คะหนึ่งสองเอามือจับที่ติ่งหูไว้ค่ะหนึ่ง
พี่พี่เลือกเลยนะฮะ
สองรั่น เมื่อกี้เผลอแบบหลับตาหนึ่งสอง ลั่น
เห็นไหมเห็นไหมล่ะยาก
นู่นคุณพี่คุณพี่หลังสุดคุณพี่คุณพี่ที่ใส่แว่นเกือบเกือบหลังสุดใช่ค่ะตัวเองเลยลุกขึ้นมาเลยค่ะลุกขึ้นมาถ้าถูกเดี๋ยวพี่ข้างๆข้างๆเอาหรือมาหรือมาด้วยกันหรือมาด้วยกันมาด้วยกันปะคะอ่าถ้ามาด้วยกันนะแถวสองคนนั้นแหละค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่ครับ
หนึ่งสี่อีกทีสิคะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่
ถูกต้องไหมคะพี่ต้าห์อู๋
งวดสิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปด
และ นั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มือดวงใจไม่
ยอดเลย
มีใครมีใครซื้อหวยเบอร์นี้ยังลองไปหาดูนะไม่แน่นะเผื่อถูกนะอ่ะ
อาจ
ออกออกไปแล้วงวด
อ๋อ
ใช่ใช่
จริงเหรอ
เอาเป็นศูนย์สี่สี่ครับ
อุ้ยขนลุกลลิตาเธอให้หวยเหรอ เฮ้ยขนลุกเมื่อกี้ขนลุกเมื่อกี้โอเคเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้แหละค่ะคำถามที่สามค่ะผีไทยที่มาตอนท้ายเรื่องนะคะมีผีอะไรบ้างมาจากหนังเรื่องอะไรบ้างคะเอามือจับไปที่ติ่งหู
สโคปสโคปก่อนไหมว่ากี่ตัวสาม
มีทั้งมันมีอยู่ผีไทยมันมีอยู่ประมาณสามตัว
สามตัว
ตอบชื่อผีก็ได้ตอบชื่อหนังก็ได้ตอบชื่อผีก็ได้ตอบชื่อหนังก็ได้ถ้ามันยากไปนะคะเอามือจับที่ติ่งหูค่ะ หนึ่งสองคำว่าลันเหมือนที่เมื่อกี้ต้าอู๋บอกนะหนึ่งสอง สาม ลัน
เฮ้ยใคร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 
มีไหมหมวยเห็นไหมต้าหนึ่งเห็นไหมลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลั่น คนไหนคะคุณพี่คนนี้ใช่ไหมอ่ะตอบได้ไหมคะว่ามีผีอะไรบ้าง
มีจากชัตเตอร์ค่ะ
จากชัตเตอร์อ่ะให้แล้วหนึ่งตัว
โกโกยเถอะโยม
โกยเทโยมอีกหนึ่งตัว
แล้วก็พีชบาค่ะ
ผีชบา
เลือกพี่เตอเล่นอะเลือกเลยวะ
ผีพระเอกชื่อพระเอกชื่อ
โปรแกรมหน้า
อ่าถูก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 เก่งมากขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห
มีคนกระซิบลัดดาแลนด์ได้ยินเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ เลยเหรอ ใครไปเฉลยแลนนะไม่ใช่นะคะถูกต้องนะคะมีผีชบาจากโปรแกรมหน้าวิญญาณฆาตนะคะมีผีเนตรจากชัตเตอร์แล้วก็มีผีประสิทธิโชคจากโกยเถยโยมซึ่งนามสกุลเดียวกับเธออะ เขาชื่อมันชื่อมัน tribute มัน tribute มันคือชื่อผีจริงๆผีประสิทธิโชคซึ่งเป็นนามสกุลของนักรบในเรื่องอ่ะหอมปากหอมคอนะคะแจกของรางวัลได้ของไปแล้วเดี๋ยวมีทีมงานเอาของรางวัลไปให้นะคะคนที่ได้เสื้อทุกท่านนะคะอ่ะ กิจกรรมเราดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้นักแสดงและผู้กำกับทุกท่านช่วยกันฝากหรือขอบคุณหรือมีอะไรอยากกล่าวกับผู้ชมในโรงภาพยนตร์นี้เชิญได้เลยค่ะใครก่อนก็ได้
ครับ ผมในฐานะที่เด็กสุดนะครับก็
ใช่เปล่า โถน้องอูก็
ก็ฝากภาพยนตร์ สี่สิบสี่ สุขีนิรันดร์รันรันด้วยนะครับก็ถ้าสนุกนะครับฝากไปบอกต่อไม่ว่าจะเป็นโลกในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าฝากบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องชวนมาดูกันได้นะครับเรียกว่าแชร์ความสุขนะครับก่อนที่จะไปส่งท้ายปีนี้กันด้วยรอยยิ้มนะครับผมก็ฝาก สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์แล้วก็พวกเรานักแสดงและผู้กำกับด้วยพวกเราตั้งใจทำมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้ต้าอู่ค่ะ
ครับผมในในฐานะที่ผมโตขึ้นมา
มา
step หนึ่ง ก็ขอฝากให้พี่ๆน้องๆนะครับผม รับความสุขจากพวกเราไปแล้วก็ไปบอกต่อแล้วก็ให้คนอื่นมารับความสุขจากเราไปได้บุญนะฮะการบอกต่อมอบความสุขเนี่ยพวกเราเต็มที่มากกับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้มารับความสุขจากเราไปครับขอบคุณครับ
ขอบ ขอบคุณอาไทยครับมาค่ะ ต้าเหนิงอะไรลูก
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเราสามารถดูได้มากกว่าหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ยิ่งทุกคนดูแล้วก็ feedback เนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะชอบหนังของพวกเรานะคะ
นี่ลลิตาหรือต้าเหนิงนั่นเองนะคะ ใครดีระหว่างพี่เต๋อกับพี่เสือ ได้ค่ะ
ครับก็ จริงๆแล้วก็ปีนี้ทั้งปีบางคนก็อาจจะมีความเคร่งเครียดเนาะก็อยากจะให้แบบเหมือนแบบส่งท้ายปีด้วยความสุขสนุกสนานหัวเราะเบิกบานกันนะครับก็ถ้าหวังดีรักเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาสนุกด้วยกันมาดูหนังด้วยกันมาหัวเราะด้วยกันเวลากลัวก็ขำไปด้วยกันนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังเนาะยังไงก็คนที่ดูแล้วแล้วสนุกยังไงอย่าลืมฝากบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆปู่ย่าตายายมาเฟืองมาไฟมะกรูดมะนาวด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตกใจเลยนึกว่าจะมาครบตอนแรกขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เต๋อค่ะ
โอเคครับ ก็อย่างแรกขอขอบคุณก่อน มีขอบคุณกับฝาก ไม่ไม่ได้ขอบคุณ กำลังจะเข้าแล้วเตรียมมาเตรียมมาลืมแล้วเนี่ย <laughs> ก็
ทำไมห้าสิบสอง
เอ่อคือในฐานะผู้กำกับอะครับ รางวัลที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมคือ คือการที่ทุกคนดูแล้วได้เสียงหัวเราะกลับไปเพราะผมอยากได้อยากให้ทุกคนได้สิ่งนั้น แล้วผมก็แอบเข้ามาดูแล้วก็เห็นทุกคนได้สิ่งนั้น ซึ่งขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริง ๆ ที่ที่ดู สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันนะครับ แล้วก็อีกความตั้งใจหนึ่งครับ มันคือเรื่องของการที่เราอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆในโรง เพราะว่าบรรยากาศในโรงมันจะมันจะช่วยให้ทุกคนเกิดความสุขขึ้นจริง ๆ แล้วยิ่งยิ่งช่วงอ่ะช่วงเทศกาลแบบนี้ครับ ก็อยากให้บอกต่อฝากหน่อยครับ ชอบมุกไหนหรืออะไรยังไงจริง ๆ เต็มที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณแทนแทนทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วย ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนฝ่ายสักหนึ่งรอบนะคะแฮชแท็กของเรื่องนี้ก็คือ
ครับ
สี่ศูนย์สี่ นิสุขีนิรันดร์รันรันนะคะนิรันดร์มีดอเด็กรอเรือกาลันเนาะเราก็เติมภาษาอังกฤษอีกสองครั้งรันรันนะคะใครที่อยากรีวิวหรืออยากบอกต่อเนาะเหมือนที่นักแสดงทุกท่านได้พูดไปเรียบร้อยแล้วว่าความสนุกมันจะอยู่แค่ในโรงไม่ได้ถ้าเราไม่บอกต่อใช่ไหมคะวันนี้เนย่าแล้วก็นักแสดงและผู้กำกับทั้งห้าท่านขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ ขัอบคุณ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ไปไปตามไปทุกโรงเลยเหรอครับ
เอาเลยครับ
แล้วดูทุกรอบเลย
อ๋ออ๋อถ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพไปที่ระลึกกันนิดนึงค่ะขออภัยค่ะมานักแสดงหันหันหน้ามาเข้าเข้าจอนิดนึงนะคะมา
น่ารัก
เดี๋ยวปิดท้ายด้วยอาไทยเต้นละลายโชว์ ไม่จริงพูดเล่น
อาไทยโชว์ไปแล้วซ้อม
มันหดค่ะมันหดมันหดมันหด
มันโหดครับ ห้าแสนแล้วเหรอ บ๊ายบาย บ๊าย
เปิดเสื้อเสื้อเปิด
อุ้ย